สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับปุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาสู่ อี พี ที่สี่นะคะของตามรอยอาหารซีรีส์ดังนะคะ หนังเรื่องนี้นะคะก็คือหนังเรื่อง Itaewon Class นั่นเองนะคะ เป็นหนังซีรีส์ของเกาหลีที่ปุ้ยชอบมาก เรื่องหนึ่งเลยนะคะ
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget.
นี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนังซีรีส์เกาหลีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการต่อสู้ในเชิงธุรกิจเกี่ยวกับการแก้แค้นอะไรประมาณนี้ค่ะ พระเอกนะคะหล่อมากนะคะ พระเอกก็คือพักซอจุนนะคะ พระเอกก็ชื่อคิมดามี่พักซอจุนเนี่ยเขาดังมาจากเรื่องเลขาคิมนะคะ ซึ่งปุ้ยชอบมากเลยเนี่ยเรื่องนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใน signature ของพระเอกในหนังเรื่องนี้นะคะ spoil นิดนึงนะก็คือ อาหารเมนูเด็ดของเรื่องนี้ก็คือเป็นซุปกิมจิเต้าหู้อ่อนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทำตามรอยกันนะคะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันในคลิปเลยค่ะ
보이실 건가요?
예, 저희 가게 대표 메뉴인 순두부찌개입니다.
아, 색다릅니다. 순두부찌개가 대표 메뉴인가요?
네, 저희 가게 사장님이 좋아하시는 메뉴고요. 근데 요리하는데 좀 방해가 되네요.
아, 네네. 역시 차갑습니다.
ขั้นแรกนะคะ ใส่น้ำมันงา ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ที่ปิดแล้ว ใส่หมู เติมน้ำลงไปนิดหน่อยจ้า พอหมูสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่หอมใหญ่ลงไป ตามด้วยเห็ดหอม หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกป่นเกาหลีไปอีกหนึ่งช้อน แล้วก็ใส่กิมจิที่ซื้อมาจากเซเว่น อันนี้เราใช้ยี่ห้อ King Chef เป็นกิมจิที่อร่อยมาก อาหารไทยทำเป็น
หนึ่งช้อน
แล้วเราก็ใส่พริกโคชูจังเข้าไปอีกหนึ่งช้อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เติมซอสกิมจิเข้าไปค่ะ นี่ซุปกิมจิของเราก็เริ่มเข้าที่แล้วนะคะ เราก็ใส่เต้าหู้ญี่ปุ่นลงไป ปิดท้ายด้วย
ต้นหอมพริก
ต้นหอมแล้วก็พริก น่าทานมาก
ตอกไข่ลงไป
ไปเราก็ตอกไข่ลงไป อืม
엄마, 대표님 퇴원해야 돼. 나 분명히 들었어요. 나 좋아요?
아니, 사랑하는데?
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซุปกิมจิเต้าหู้อ่อนของเรา เย้ ตรงนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดนะคะ นี่เราเสร็จจากเตาลงมาแล้วเราก็มาใส่เตาแก๊สอีกนิดนึงเนาะ เราจะเปิดดูว่ามันน่าทานขนาดไหนตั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 น ว้าว น่าทานมาก เอาส่วนนี้ก่อนแล้วกัน
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있 네.
ได้อารมณ์เกาหลีสุดๆ
벌써 몇 번째인지 몰 라.
ผักกาดขาวนิดนึง
사랑에
พร้อมทาน น่าทานมาก ควันขโมงเลยจ้า อืม อร่อยมาก รสชาติจะออกแบบเปรี้ยวๆนะกิมจิอ่ะ แต่ไม่ไม่ได้เปรี้ยวจี๊ด อร่อย อืม เข้าเนื้อมากเลย จริงๆมันมีหมูด้วย เป็นเมนูที่เด็ดมากเมนูหนึ่งเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมนะคะ กับคลิปถัดไปนะคะ เมนูอะไรเนอะเดี๋ยวจะได้มาดูกัน แล้วอย่าลืมนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปดูหนังเรื่อง Itaewon Class กันนะคะ เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่สนุกมากๆเลย ยังไงติดตาม อี พี ถัดไปของตามอาหารซีรีส์ดังของปุ้ยด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ